อันนี้มันมี quest ใหม่ หรือว่าจะทำไม เดี๋ยวมาดูกัน คุยกันหน่อยได้ไหมมีอะไรหรือก่อนหน้านี้ข้าเอ่อก่อนที่ข้าจะตายข้าเป็นนักสะสมอาวุธ ตัวยงและมีอยู่หนึ่งชิ้นที่ข้ายังไม่ได้ ไม่ได้มาถึงมือข้า ข้ายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันชื่อเรียกว่าอะไร แต่ตำนานบอกว่ามันเป็น พออาพรสามข้อ ของผู้ใช้มันได้ แล้วยังไง พอลองคิดดูข้าว่ามันคงไม่ใช่อาวุธที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เจ้ากำลังบอกว่ามันคืออาวุธของเทพหรือ คงใช่ ข้าได้ยินจากไซเฟอร์ว่าท่านโอดินกำลังตามหาสิ่งวิเศษวัลคิรี ถ้ามันอยู่ในมิดการ์ดเจ้าว่าเราจะหามันเจอไหม จะพูดถูกท่านโอดินคงพอใจมากแน่ ดีเลยมันต้องไม่เสียเวลาเปล่าแน่ ข่าวลือที่ข้าได้ยินมาบอกว่ามันอยู่ใน กันบาเราควรไปหามัน ที่นั่นก่อน อันนี้น่าจะเป็น quest อ่ะก็เลยกว่า quest ตัวของ เพิ่มระดับความสามารถเพื่อนด้วยเป็น quest อยากได้ skill ที่เพื่อนเพิ่มอะไรแบบนี้ อยู่ที่กันบาเลย มีกันบา โอ้ยที่ห้าดาว ยากอยู่ห้าดาวแบบ อืม รับได้อะไรบ้างนี่ไงเป็น Deadly Dice กับ Rose Wing เออ อันอื่นไว้ที่หลังอันอื่นรับมา จำไม่ได้ว่า ตอนรับ quest มันรับตรงไหน ก็เลยอัดแค่ตอนเข้าไปข้างในพอ ไหนดูสิ จะรู้ไหมว่าต้องตามหาอาวุธนี้ยังไง ข้า ว่าต้องตามหาวิญญาณของคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อสอบถามพวกเขาเกี่ยวกับมัน หมายความว่าเจ้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยเหรอ ถ้าข้ารู้คงไม่ได้อ่าคงได้มันมานานแล้ว ไปเถอะอย่าเสียเวลาเลย นี่ไอ้เหี้ยเสียเที่ยวไหมเนี่ย อืมโอเคไม่มีอะไร
Be the first to strike. To my side, my noble Einherjar.
มันเป็นไฟฟ้ามันใช้ของที่ แล้วกูไปเรียกไฟฟ้ามาทำไมเนี่ย
Some souls cannot be saved. You are free.
Divine raging fog.
Show them no mercy, Valkyrie!
Victory is mine. The song of ice beckons the end.
Requesting your aid, Valkyrie.
Show no mercy.
Ah, a new spell of battle.
Feel your icy destruction.
My power is. I've done my part.
Egon, I am counting on you.
I've done my part.
Ah. Taika, lend me your power. My duty is All brave have been Farewell, defiant soul.
อืม ที่เจ้าวิญญาณไม่รู้อะไรเลย เจ้าน่ะ ข้าขอถามอะไรหน่อยสิ เดี๋ยวนะ เจ้าใช่ผู้หญิงผู้กล้าหาญของ รูดาใช่ไหม รูดาด้า ข้าเองแหละ เจ้ารู้ได้ไงว่าเป็นข้า ข้าไม่อยากเชื่อเลย นี่มันเหมือนโชคชะตา ข้าไม่นึกเลยว่าจะเจอท่านหลังจากที่ข้าตาย รู้ไหมว่าท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ข้าเป็น แฟนคลับ แฟนคลับเหรอ แต่เดี๋ยวนะท่านตายไปก่อนข้าแล้วไม่ใช่เหรอ เออก็ใช่นะ เรื่องมันยาวน่ะ ตอนนี้ข้าทำงานให้เทพเจ้าอยู่ ขอบคุณที่เป็นท่านหญิงผู้กล้าหาญ แต่ข้าเสียใจกับเรื่องรูคาด้าด้วยนะ เกิดอะไรขึ้นกับ รูคาด้า ข้าไม่รู้อะไรมากนัก แต่หลังจากท่านตายทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือน อ่าพลิกลงเหวไปหมด ใช่สิ ท่านมีอะไรจะถามข้าเหรอ มีสิ เจ้าเคยได้ยินเรื่องอาวุธ ที่มีพรสามข้อไหม ข้าเคยได้ยินเหมือนกัน แต่ขอโทษด้วยข้าไม่รู้อะไรเลย ขอบใจขอบคุณนะ เสียเวลา <laughs> นี่เป็นเรื่อง ไอ้นั่นไอ้มีมมันนั่นน่ะ ถามที่ถามหน่อยแล้วแบบตอบไม่ได้ไปก็แบบไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง อืม มันมีอะไร ข้างบนขึ้นไม่ได้
This should be easy enough. Come forth, Cipher. Bring me triumph.
I'll pick off the ones in the distance too.
ข้าจะไปก็เก็บมาว่าไอ้ตัวนี้น่ารำคาญ
Be gone! Fight and fulfill your
Not accustomed to a spear.
Fortune doesn't smile on you this day. Come forth. Bring me victory. As you command. Here, fall before me. You are slain.
You feel all the brave have you as an ally.
Christopher, fight and fulfill your
I'll show you the strength of Gerhard's lineage.
My side, my noble inheritance title.
เอ้า มันเตือนอยู่ข้าง
I can be of use here.
Be gone! I summon you to battle.
เดี๋ยวเขาจะเป็นยังไง
Well done. We are not done yet.
I can handle this alone. I'll leave the stragglers to you.
This should be simple enough.
เรื่องไม่หมดเลย ต้อง เนี่ยเบื่อที่พอใช้ skill สู้ไม่ได้ก็ต้องมานั่งเปลี่ยนธาตุสู้
Brave. Brave. Egon, give them a fight they will never forget.
Looks like I'm up.
Egon, give them a fight they will never forget.
Ah, the familiar smell of battle.
Now, Egon!
Like I'm up. This is the true work of a knight.
Pierce the enemy! Was I too brash in my approach?
Victory is within your grasp.
I'll be standing by.
Fortune doesn't smile on me. Thought I could do this alone.
I must do my part. This is simple enough.
Healing bounty! Hardly a chance.
I've done my part.
Fear your icy destruction.
Requesting your aid, Valkyrie.
Face your doom.
I'll leave the stragglers to you.
น่าจะหมดแล้วมั้ง แค่กำลังตามหาอาวุธบางอย่าง แต่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรดาบเวทมนต์ที่ให้พรได้ใช่ไหม เจ้ารู้ได้ยังไง นอกจากอาวุธแล้วยังมีคนถามข้าเรื่องนี้ไม่ขาดสายข่าวลือเกี่ยวกับมันกระจายไปทั่ว ก็ใช่น่ะสิ แล้วดาบล่ะ บอกข้ามาว่ามันอยู่ที่ไหน <laughs> เรื่องโกหกแน่เลยเจ้าเป็นบ้าอะไร ก็ข้าอดใจไม่ไหว เจ้าไม่รู้เลยว่ากำลัง ทำให้ข้าโล่งใจแค่ไหน ในที่สุดคำอธิษฐานของข้าก็เป็นจริง พูดอะไรอยู่น่ะ ข้าจะบอกเจ้าให้ก็ได้เวอ่าดาบเวทอะไรนั่นมันไม่มีหรอก ข้าก็แค่แต่งเรื่องขึ้นมาเท่านั้น <laughs> คุย กูบอก quest นี้แม่งไร้สาระ ข้าโม้เรื่องนี้ในโรงเหล้าแล้วคนอื่นก็ลือกันไปทั่ว ไม่เคยมีใครคิดจะถามข้าเลยว่ามันจริงไหม ข้าตั้งใจจะบอกกับทุกคนแล้วว่ามันเป็นแค่เรื่องโกหกแต่ข้าตายก่อน ที่จะได้มีโอกาสนั้น แต่ตอนนี้ข้ามีโอกาสได้บอกเจ้าแล้วขอบคุณมากนะ อืมโอเค อย่างน้อยเราก็รู้ว่าความจริงของเรื่องนี้ ได้รวดเร็ว กูบอกว่า quest นี้แม่งไม่มีทางเป็น quest จริงเลย เดี๋ยวกลับไปดู อืม ได้เอ็ดอยู่จริงๆรู้สึกว่าสู้ลำบากแต่เมื่อคืน โอ้ท่าใหม่ เจ๋งอยู่ แต่เป็นกล้าใช้ตีหมดเลย quest อะไรใครอีก มาไปคืนเลย ว่าจะเป็นของเตคิกิอีกแล้วมั้ง